คริสเตียโน RoNaLDo โดนว่าว่าทำไมคุณถึงไม่ไปงานศพของเดียโก้โจตาคนอื่นเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เราคิดไม่ได้หมายความว่าเขาจะผิดนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการเสียชีวิตของคนคนหนึ่ง กลับทำให้คนซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันเลยโดนว่าได้ตอนนี้มีนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนรวมไปถึงนักเตะที่คนรู้จักมากที่สุดในโลกคริสเตียโน RoNaLDo โดนว่าว่าทำไมคุณถึงไม่ไปงานศพของเดียโก้โจตาอันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนงงนะฮะแล้วถ้าเกิดให้มองอย่างเปิดอกเนี่ยคนที่เสียใจสุดๆสุดซึ้งเขาไม่จำเป็นว่าเขาต้องโพสต์หรือเขาต้องไปงานศพอย่างเดียวก็ได้การแสดงออกถึงความเคารพมันไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามค่านิยมที่คนอยากจะเห็นในอดีตต้องร้องไห้โชว์ต้องโพสต์ข้อความซึ้งๆหรือต้องไปงานศพมันถึงจุดที่คนใกล้ตัวของคริสเตียโน RoNaLDo ต้องออกมาพูดว่าเหตุผลจริงๆที่เขาไม่อยากจะไปงานศพคืออะไรแล้วมันเกี่ยวกับการตายของพ่อ RoNaLDo ยังไง ความตายคืออะไรนักแสดงที่วงในบอกคนนี้นิสัยดีที่สุดคนหนึ่งเนี่ย เคยตอบคำถามที่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคุณตาย เขาตอบว่า คนที่รักเรา อาจจะคิดถึงเรา สื่อว่าคนตายไปแล้วไม่รู้เรื่องหรอกและชีวิตต้องเดินต่อไป ไม่มีใครจะมาฝังใจกับคนที่เสียไปนานหรอกเป๊ป กวาร์ดิโอลาโค้ชระดับท็อปของโลกพูดตรงยิ่งกว่าฮะ When we die our families cry for two or three days and then that's it you're forgotten เมื่อเราตายครอบครัวเราคงร้องไห้ สองถึงสาม วันหลังจากนั้นเขาก็ลืมคุณแล้วพี่น้องมาดูครับว่าญาติของคริสเตียโน RoNaLDo เนี่ยอธิบายยังไงเธอ อธิบายว่าเมื่อพ่อของ RoNaLDo เสียชีวิตเนี่ย ความเจ็บปวดมันไม่ใช่แค่การจากไปของพ่อนะมันคือความสนใจของสื่อและคนที่มาบุกรุกความเป็นส่วนตัวนักข่าวมหาศาล คนบุกรุกคนที่พยายามจะปีนเข้ามาร่วมงานรวมไปถึงหลุมศพที่มีคนไปยุ่งมันแปลได้สองอย่างครับมันแปลว่า RoNaLDo เข้าใจความรู้สึก ของโจต้าก็เลยไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเพราะว่าการที่แขกมาเยอะๆหมายความว่าคนใกล้ชิดของโจต้าอาจจะไม่มีเวลาอยู่กับโจต้าเท่าที่เขาจำเป็นหรือถ้าเกิดจะมองอีกแง่หนึ่งด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์ของ RoNaLDo เขาไม่อยากจะไปฉายแสงอาจจะไม่อยากไปแย่งซีนแย่งความสำคัญของโจต้าเพราะโดไปแล้วคนอาจจะมาสนใจโดมากกว่าก็เป็นไปได้ คนอื่นเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เราคิดไม่ได้หมายความว่าเขาจะผิดนะฮะการที่คุณไปงานศพของคนในมุมของย่า RoNaLDo คุณอาจจะไป รุกล้ำ ความเป็นส่วนตัวคุณอาจจะทำให้เขายุ่งกว่าเดิมก็ได้ ฉะนั้นการที่เขาไม่ได้ไปอาจจะหมายความว่าเขาแคร์เกี่ยวกับครอบครัวโจต้ามากกว่าคนที่ไปก็ได้ แต่ทำไมคุณต้องเอาทุกเรื่องให้มันมาผสมผสานกันหมดฉะนั้นบทเรียนของเรื่องเรื่องนี้ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณสามารถทำประโยชน์ได้ขอแค่คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ขนาด อุปกรณ์กีฬา ที่คนทิ้ง ยังมีประโยชน์ เรา ก็น่าจะมีประโยชน์ได้มากกว่าแค่ โยนขยะผ่านโซเชียล